สวัสดีครับร้านต้นAudioบางพลีครับ วันนี้เรามาชมสินค้าในรูปแบบวิดีโอเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีนำเสนอสินค้าใหม่ๆมากมายครับ ก็ power ที่ตัวที่เราจัดโปรนะครับ ผมจะเป็น Hammer กับ Modify สามพันหกร้อย นะครับ แล้วก็จะเป็น Mix Soundcraft Power Honic นะครับ ชุดเครื่องปรุงชุด power ต่างๆ เรามีให้ลองหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้เทอร์โบ ตู้ บี วี ครับ บี วี แล้วก็ตัวตู้แขวน สิบสองคูณหนึ่ง นะครับ แล้วก็ พี เอส นะครับ เรามีสินค้าให้ท่านลองให้ท่าน ทดสอบมากมายครับ ว่างๆก็แวะเข้ามาครับ ก็ตู้แขวนครับ สินค้ามือหนึ่งมือสองเรามีให้ท่านเลือกนะครับผม ก็แวะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเยี่ยมชมสินค้าเราได้ครับ ทางร้าน เรามีเยอะแยะครับผม มีให้ท่านลองทุกชุดครับ สองคูณสอง สี่คูณสี่ แปดคูณแปดครับ เรามีให้ท่านเลือก mix ดิจิตอล mix อนาล็อกครับ เรามีให้ท่านเลือกมากมาย ลองเข้ามาเลือกมาชมครับ เรื่องตู้ลำโพง เราก็มีเยอะแยะครับ ตู้ลำโพง สิบสองคูณหนึ่ง มีตัวตัวเริ่มต้นใบละสี่ใบละสี่พันห้าครับ แล้วก็ตัว top top เราก็มีมีมีให้ท่านลองครับ เทอร์โบ บี วี แผ่นดินไหว สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ตู้แขวน สิบสองคูณหนึ่ง คอลัมน์ อาร์ ซี เอฟ ครับ ตู้แขวน สิบสองคูณหนึ่ง ตัวเก่าเราก็ยังมีขายครับ ชุดเครื่องปรุง เครื่องปรุงดิจิตอลอนาล็อก เรามีให้ท่านเลือกมากมายครับ ไมค์ลอย ไมค์สาย ไมค์กลอง ไมค์เหน็บหู พวก อี คิว คอร์ส ไดวง driver ครับ ตู้ลำโพงเรามีสต็อกครับ สต็อกเยอะแยะครับ สต็อกเยอะแยะมาก ก็ว่างๆก็แวะเข้ามาครับ แวะเข้ามาพูดมาคุยกัน สายสัญญงสายสัญญาณมีหมดครับ มีหมด เรามีให้ท่านเลือกมากมายครับ แวะเข้ามาครับ ว่างๆก็แวะเข้ามาเล่นมาพูดมาคุยกัน เรามีสินค้าให้ท่านลองมากมาย ตู้เทอร์โบครับ เทอร์โบตัวตัว top top ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ครับ มาติน สิบแปด แล้วก็ตู้แขวน สิบ นิ้วคูณหนึ่งครับ สวยๆ มีตัวเริ่มต้นกับตัวท็อปครับ เรามีให้ลองทั้งสองตัวครับ เอ็กซ์ สามจุดสอง มือสอง สภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสวยมากๆ ตอนนี้เรากำลังกำลังลอง ยู ไอ สิบหก ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เหมือน เหมือนของใหม่เลยครับ ถ้าเราไม่บอกว่าเป็นมือสอง ลูกค้าจะไม่รู้เลยครับว่าเป็นมือสอง ใหม่มากๆครับ นี่คือกล่องมันของอุปกรณ์มาครบครับ มาดูตัวจริงกันครับ ตัวจริงสวยมากๆครับ เราเข้ามาและมาชม มาทดสอบเสียงกันได้ครับร้านต้นAudioบางพลีเราอยู่ซอยจตุรมิตรนะครับ แยกไฟแดงคลองขุดถนนเทพารักษ์ครับเลยไฟแดงไปทางสำโรงสักห้าสิบเมตรซอยจตุรมิตรอยู่ซ้ายมือนะครับผม เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม หก เจ็ด นะครับเรามีสินค้าให้ท่านเลือกให้ท่านชมมากมายแวะเข้ามาครับผมมาพูดคุยกันมีงบเท่าไหร่จัดชุดอะไรยังไงมาคุยกันครับเรามีสินค้าทั้งมือหนึ่งมือสองให้ท่านเลือกมากมายครับผม ขอบคุณทุกท่านครับ